สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ ตกลงเป็นอันที่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ของพี่สัน
ฝาบ้านหมดแล้ว
ยังไม่ทันได้ อ่า ครบ เท่าไหร่เรียกครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียบร้อยนะครับ <laughs> ได้เจ้าของใหม่ไปแล้ว
แทบร้อง
แทบร้อง อันนี้พี่เจ้าของใหม่นะครับ ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วพี่
ผม
อ่า นี่นี่นี่ทีมงานสายล่อฟ้านะครับ รับปั่นนานะครับผมนี
ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
่
เดี๋ยวผมจะไปเอาคูโบต้าสิบแปดแรง ตามนั้นนะ
ตามนี้
เออ
ก็คือเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้
เออเพราะว่าคือผมยกลงแล้ว
อ่า
แล้วก็
อธิบายให้ให้ให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
แล้วก็เขาพี่เขาก็โทรไปตอนเช้าก็อะไรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ผมก็
อืม
มาปุ๊บยกขึ้นปุ๊บเออว่าคือที่แรกว่าเหมือนว่าจะขายแหละไปมาเลยเสียดาย
อืม
ก็เลยว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ขายในพี่เขาจะว่าอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs>
มันขายได้ไหมประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ไม่ถ่ายได้ไหมแต่แต่ไม่ทันแล้วเนี่ย
เออ
<laughs> พี่บอกแน่นอน
เดี๋ยวติดให้ฟังจะได้ไม่ต้องยกลง จะได้ไม่ต้องยกลง
นี่
ยังยังไม่อยากขายนะ
จะหัน พี่พี่จะได้ไม่ต้องยกลง ผมว่ามันไม่พอหรอกพี่ไม่ถูกใจหรอกไม่ต้องเอา
แม่แน
ตั้งแต่เมื่อ่คืนแล้วดูยูทูบอยู่
เสียงมันมันดังถ่วงมันดังไม่ดีเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
มีรถดันอยู่เลยรถดันเอามาป่ะ
แล้วดันอะไรพี่
ไอ้รถเข็นน่ะ
รถใส่ไอ้ไอ้เนี่ย
จะขาย
ได้
ไม่ไม่
ชุดมันอ่ะ
ของเขาเหรอเขาจะขายไหม
เออ
เรื่องไงพี่
เขาไม่ขายครับ
ชุดมันน่ะที่เอาไดเทิร์นที่ดันมา
ชุดมัน
อ๋อผมเดี๋ยวผมถามให้ครับ
ใช่
แต่แต่ใส่ไม่ได้มาไง
ไม่ได้มาเขาไม่ได้ให้มาครับ
เขาไม่ให้ เสียงมาดังถ่วงแล้วก็ทำมันไม่ดีแล้วอ่ะ
จริงไหม
ไม่ต้องสตาร์ทหรอกเนาะ
ลองดูลองดู เอาเจ้าหนูกลับบ้านไปแล้วไง ฮะ
จับไปแล้วครับ
เอา
เนี่ยมันเสียงเฟืองเฟืองดัง คงไม่ต้องดังนี่แหละ
เข้าไปแล้ว
ดังไม่พอ จะได้ไม่ต้องยกลง
เอา
เสียดายว่างั้น
เออเสียดายหรือไงเอ๊ะ
ไม่ได้แล้วมาแล้วต้องเอา
อ้าวเรียบร้อย <laughs> ไม่ยอมด้วยโอ้โหไม่ยอมด้วยครับพี่เอาแน่นอน พี่เขาก็ มั่นใจแล้ว ว่างั้นใช่ไหมพี่
มันหาไม่ได้อ่ะ
หาได้อยู่พี่แต่มันแพง
พี่ พี่มั่นใจ
ตอนมาที่สองที่ไปซื้อจานเจมาวันนั้นอ่ะ
ครับ
หก หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวร้อยหก
ครับตัวติดได้นะ
อืม ขอบคุณครับ มีน้ำมาด้วยนะครับ
เครื่องติดใจ
ซื้อมาแล้วตัวหนึ่ง หรือใครซื้อมาตัวติดได้
พวกกัน
ไม่ยกลงยังไงอ่ะ
ตกลงนะครับ เป็นอันว่า
แล้วมันมีลอกมันมีอะไรเหรอ
ไม่มีนะ
โหหนักนะพี่ ผมยกขึ้นกับพี่สันเมื่อวานเนี่ยโหอึกเลยอะ แต่ว่าพี่ก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับเป็นเครื่อง
เออ ไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างเออแต่อย่างร้อยห้าธรรมดาเนี่ยยกได้สองคนน่ะ
สามสูบ
ไม่ได้ นะ
ติดบ่อบาดาลนะครับเป็น
ได้มา
เป็นเป็นไดในตัวเลยเหรอตัวเนี้ย
ต้นต้อง
สามสูบ
สามดิ
อ๋อ มันเป็นไดยังไงเนี่ยพี่อธิบายให้ผมฟังดิมัน
ก็ ก็เป็นได มันเป็นได
แล้วทำไมเกมมันเยอะจังอะโอ้ อ๋อสตาร์ทมือด้วย นี่นะครับ ดับเลยพี่ดับเลย อ๋อก็จะซื้อมาปั่นไดอีกตัวหนึ่ง
ทำนายคืน
อ๋อ ครับ
ตามฟังอ่ะ
เอาเป็นว่าตกลง ทีมงานสายล่อฟ้ารับปันนานะครับศูนย์แปดหกศูนย์แปดหกสามสองแปดเจ็ดพี่รับปั่นอยู่แถวไหนเนี่ย
ไปกับตาหนูอ่ะ
อ๋อปากกระช่างหนู
ตาหนูเรียกไปช่วยก็ไปเราก็เรียกตาหนูไปช่วย
ความรู้สึกเป็นไง
เสียใจมาก
เหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยที่ซื้อร้อยหกสิบมาที่แรกนะตอนนั้นนะ
อ่ะ
วันนั้นซื้อไฟแดงมาไม่ใช่ไง
โอ้โหอยากจะลอง แกะกล่องมา
ป้ายแดง
ยังอยู่
เลยตัวนั้นน่ะ
แล้วก็ความรู้สึกนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปติดน้ำยังไม่ได้ย่ำเทือกเลยตัวนี้อ่ะ
อยู่บ้านไหมน่ะ ยกเครื่องลงรถหน่อยดิ
ก็โอ้นี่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 โทรโทรไปตามพวกยกแล้วไม่ทันแล้ว
ออกจากบ้านไม่ได้แล้วใช่ไหม
โอ้ออกจากบ้านไม่ได้แล้วเดี๋ยวปิดประตูรั้วเดี๋ยวขัง
แต่ว่าผมถือว่าผม มีกำลังใจดีขึ้นเพราะว่า เดี๋ยวก็มีมาใหม่
อืมเดี๋ยวมันก็มีมาใหม่
ครับแต่ว่าอาจจะนานหน่อยหรือจะไวหน่อยก็แล้วแต่
อืมอาจจะนานหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อมีใครโทร
อ่าครับ
ถ้าใครมีตัวนี้นะสภาพ
เออ โทรบอกพี่สันหน่อย
อืมโทรบอกพี่สันหน่อยสภาพแบบนี้เลยนะเอา สวยๆ
กิ๊กๆแบบนี้นะแต่ตัวนี้มันเสียงมันดังไม่เพราะพี่ก็ยังเอาอยู่อ่ะ
กิ๊กๆนะครับ อืม
ห่วงก็ดังเสียงฉีก
<laughs> พี่ก็ทำนะ <laughs> แม่มีการไม่หลอกพี่ <laughs> เออ
สีนี่ก็ใหม่ๆมันไม่ใช่สีเดิมนะสี
อ๋อ
เราทำใหม่นะ
โรงงาน สีใหม่
ทำไม
พยายามเสือก
พ่นพ่นสีมาใหม่ไม่ใช่สีเดิมโรงงานนะพี่ตอนนี้ก็ทันนะ
นี่นี่พยายามตะ
มาแล้ว
ตะล่อม ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าพี่สันนั้นอะยังไงดีล่ะ
ถ้าเกิดว่าช่างหนูไม่โทรไปเมื่อเช้าเดี๋ยวผมไม่ขายแล้วน่ะ
อืม
ช่างหนูโทรไปอีกอ่ะ
ก็คือยังไงก็ต้องจำใจ
อืมเพราะว่า รู้ๆกันอยู่ถ้าเกิดว่าอันนั้นน่ะ
มันหายากเนาะ
ก็กะว่าจะตอนแรกจะไปวิ่งย่ำเทือกดูใช่ไหมอยากลองกำลัง
ใช่ไว้จะว่าจะไปวิทน้ำดูว่ามันประหยัดไหมหรือว่ายังไง
อ่าวิทน้ำแล้วก็อะไรวิ่งหลังถนนดูอะไรเงี้ยใส่วินในใหญ่ใช่ไหมเขาว่าตัวนี้มันอึดมันทนนะครับ
เออ ว่าว่าจะไปวิทน้ำไม่ได้แล้วใส่หน้าสิบสองดูอ่ะ
อ๋อ
อืมแล้วจะรู้
ก็เลยไม่ไม่มีโอกาสได้
ไม่มีโอกาสเลย
<laughs> ไวไปหน่อย
เดี๋ยวช่วยกันยกตรงนี้นะก็ได้
ผมเออ ตอนแรกผมก็อยากเห็นนะตัวนี้ว่าอยาก ลองย่ำเทือกดูว่ามีหลายคนนะครับทักเข้ามาบอกว่ามันกำลังมันเหมือนแซดทีดีๆนี่เลยนะ เลยไม่มี <laughs> ผมก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็นเลย เรียบร้อยพี่สันก็ จำหน่ายไปแล้วนะครับ
จริงไง
เขาไปใช้แล้วแต่ซื้อเพราะเดี๋ยวแรงไม่มีหาเวลาหาจริงหาไม่ได้อ่ะ
มีคนอยู่วะ ผมถามนะ
มีคนไหวไหมเนี่ยเราอ่ะ
ไหวไหวพี่
เดี๋ยวพี่ต้องวางกล้อง
เดี๋ยวนะวางกล้องก่อน
ให้เมเจมาขาย
เจมา
เนาะ
ผ่านได้ครับ
เรียบร้อยนะครับพี่สันเปลี่ยนใจไม่ทันแล้ว แถมใจดีแถมสายพานให้สองเส้น <laughs> สายพาน
ไม่ขับผิดเหรอ
สะพานเบอร์เดียวกับสี่แสนเลยแหละ
เอาง่ายๆสายพานพี่น้ำเขาก็เดิมๆเขาถอดให้
เพราะว่าเขาถอดให้มา
สะพานบันไดเขาเนี่ย
มาแบบนี้เลย
นะสะพานบันได
สายพานบันไดเขาเลยเนี่ยพี่เส้นนี้
ผมใจดีพี่ แถมเสื้อ
เฮ้ย
เสื้อพี่
อันนั้นเสื้อนะเสื้อเหม็นเสื้อเน่านะ
เดี๋ยวเขียนใบซื้อขายครับ
เดี๋ยวทำใบซื้อขายแป๊บนะครับ
สี่สิบสามนะ ไม่ต่อแล้วนะ
เท่าไรขายเท่าไรเนี่ย
สี่สิบสาม
สี่สาม
สี่สองไหมเหรอ
สี่สามครับ สี่สองไม่ได้สี่สองยกขึ้นเลย
โอ้ แต่ปีศาจนี่เหมือน
ไม่มีใครช่วยยกผมจะเอาโซ่ลากเกาะไปนี่แหละ
น้ำยายังเขียวปิดอยู่เลยอ่ะโอ้โหพี่เปิดดูดิ
เห็นได้เห็นแล้ว
นี่นะโอ้โหยังเขียวปิดอยู่เลยแถมน้ำมันไหมเนี่ย
เขาได้มาจากไหนเนี่ย
ผมมาเหรอ ผม ผมไม่ได้มาผมไม่ได้มานู่นจาก หล่อมากเลยใครไม่รู้เนี่ย พี่สัน
พี่มีพี่เขียนตัวเองก็ได้เลย
อ่า
ข้าพเจ้า
ครับ
รับเซ็นพี่ตรงนี้
การซื้อขายเครื่องทุกครั้งนะครับต้องมีใบซื้อขายนะครับการอ่า ตำรวจจับใช่ไหม
กฎหมายต้องมีไว้ครับถ้าเกิดว่าเราทำผิดกฎหมายตำรวจจับหมด
กฎหมายอืมกฎหมาย อืมแต่นี่เรามีใบซื้อขายถูกกฎหมายนะครับ
นี่
วันเดียวเมงไม่พอยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย พี่สัน
มันขายไป โอ้
เครื่องยังมีประกันอยู่นะพี่
เดี๋ยวเอาใบประกันให้
เดี๋ยวใบประกันให้เนี่ยพี่เก็บใบรับประกันไว้นะครับเครื่องมัน
ไม่ไปพี่ไปพยาน
แฟนผมมันเขียนผิด
เอเป็นพยานแบบ
พี่เขียนได้
ได้พี่ มาผมพยายามนะ
อ๋อต้นหนูกลับไปแล้วไหมเนี่ยกลับบ้านพี่จะฝากไอ้นี่ไว้ให้สมคิดดูหน่อยอ่ะทำไงอ่ะ
นี่นะครับใบรับประกัน
อืม
เป็นของเครื่องตัวนี้นะครับยังไม่หมดยังมีประกันอยู่นะครับนี่รับประกันสองปีนะครับ
ได้ได้ เอาแล้ว เออแล้วกลับตรงไหนกันอ่ะ
อ่ะ
หรือกลับทางไหนกันอ่ะ
รับประกันอยู่ในนี้นะ
น้องหวาย อุตภเปา อ๋อ โอเค
ได้เก็บไว้ในถุงนี้นะ
อ่าครับ
เรียบร้อยนะครับทำการจ่ายตังค์ ฟึบฟึบฟึบจบไปด้วยราคา สี่หมื่นสามพัน นะครับ โดยที่พี่สันยัง
ทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้เสียใจนะ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอ่ะ
ว่าสาทำลอยมันก็ร้อยหก
ตอนได้แกะกล่องร้อยหกตอนนั้นอ่ะ
อืม ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ ถ้าใครมีสภาพสวยๆอย่างนี้ก็ทักหาพี่สันได้นะครับเนี่ย แล้วพี่สันก็จะเอาใหม่นะครับ สวัสดีครับ